อิ่มใจเนาะขนาดยังไม่ได้สวดนะแต่รู้สึกว่า
อาเนาะ ใช่ครบถ้วน จะบอกว่าใครคุณผู้ชมท่านไหนที่ฟังเนี่ยเรียกได้ว่าถ้ายังไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไม่ได้ทราบเกี่ยวกับบทสวดนี้มากเชื่อว่าจะต้องได้ความรู้ไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละนะว่าคืออะไรสวดเพื่ออะไรอย่างน้อยนะค่ะ
อยากสวดบ้าง ค่ะ ค่ะ อย่างน้อยถ้าเกิดเรารู้วัตถุประสงค์ในการสวดแล้วเราก็จะมีแรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่เอาพี่นุ๊กพูดถูกมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าที่แรกถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็อาจจะแบบว่าก็แค่บทสวดมนต์ใช่ไหมแต่แบบอย่างน้อยจีเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะถ้าได้ยินว่าสวดแล้วแบบจะสามารถแบบเพื่อในหลวงของเราเนี่ยทุกคนต้องแบบฮึกเหิมแล้วก็อยากจะสวดมาก
ค่ะ ใช่สวดเพื่อใครสวดเพื่ออะไรเพราะว่าอย่างแล้วมันก็ได้
ใช่ ได้กับตัวเราด้วยค่ะ
ดีต่อตัวเราด้วยนะคะแล้วก็ป้องกันพยันอันตรายต่างๆที่ถ้ากลัวน้องน้ำก็สวดก็ได้
อืม ใช่ กลัวมาอีกระลอกหนึ่ง
ทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราพึ่งพระพุทธศาสนาแสดงว่าเราต้องมีความรู้สึกกลัวรู้สึก่ทุกข์ใจแต่สิ่งนี้สามารถช่วยเราได้แน่นอน
ค่ะ ใช อืม อา แต่ชอบอย่างที่ผู้พันกล่าวไว้เมื่อสักครู่เมื่อเบรกที่แล้วชอบอยู่อย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าเหมือนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากใจเราไงถ้าเราใช้อย่างน้อยเราใช้บทสวดมนต์เนี้ยเข้าช่วยแล้วทุกคนสวดเหมือนกันหมดแล้วก็แบบทำจิตใจเราก่อนจีเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างเนาะผ่านพ้นไปได้อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องแบบเหมือนฟังกันมากขึ้นเกิดความสามัคคีมากขึ้น
ค่ะ ใช่ เราต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวก่อน
ใช่ค่ะอา
นะคะซึ่งตอนนี้ประเทศชาติของเราต้องการสิ่งนี้มาก
ค่ะอาก็แหละใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมได้ใช่ไหมกิจกรรม่
นะคะ ใช นะคะก็วันที่
ค่ะ
12 นะคะเดินทางไปที่รัฐสภานะคะเขาก็จะเริ่มสวดตั้งแต่เวลา
ค่ะ
15 นาฬิกานะคะแต่งตัวไปอย่างเหมาะสมด้วย
อืม อาชุดขาวกางเกงขายาว
ถ้านุ่งขาวห่มขาวหรือว่าเป็นชุดสีสุภาพก็จะดีมากเลยนะคะไปรับเนี่ยมีเขาก็จะมีอย่างที่ผู้พันบอกเมื่อสักครู่นะคะก็จะมีคัมภีร์แบบนี้นะคะแล้วก็แผ่นซีดีแล้วก็พระแผนที่นะคะให้กับประชาชนด้วยนะคะก็เพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองเดินทางไปได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ใช่ อันนี้สำหรับคุณผู้ชมรายการเราถ้าอยากได้ก็โทรเข้ามาได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็บอกว่าอยากจะได้บทสวดมนต์อันนี้
ค่ะซึ่งจะได้
แล้วก็จะ ส่งไปให้
ไปคู่กันนะคะเราจะขึ้นเบอร์โทรของรายการของเราให้นะคะ
ค่ะ ใช่
029363204 และ 029362066 นะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้ารู้เบอร์ SMS ของเราส่งมาก็ได้
อาส่งมาบอกก็ได้ค่ะ
นะคะว่าอยากได้บทสวดมนต์แค่นี้สั้นๆก็ได้นะคะก็จะเป็น1ชุดได้รับไปเลยแบบนี้ไปสวดกันที่บ้านได้หรือเมื่อกี้ที่เราถามคือพี่ก็สงสัยก็เลยถามผู้พันว่าถ้ารวมกลุ่มกันไป
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะไปกี่คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
ต้องนิมนต์พระเป็นเลขมงคล
ค่ะ ใช
579 นะคะก็เป็นกลุ่ม
่ ไม่ต้องไม่ที่แรกเข้าใจว่าจะต้องแบบเยอะเนาะไม่ต้องก็ได้แบบว่ากลุ่มน้อยๆเองนะคะ
ไปสวดก็ได้ ใช่หรือว่าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ก็อาจจะตกใจโอ้ทำไมยาวเหยียดขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผู้พันก็บอกแล้วว่าวันละ9 บทได้
ใช่ แบ่งได้ค่ะหลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาไงคนกรุงเทพนะ
นะคะแบ่งได้ ใช่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆเยอะเลยว่าสวดแล้วได้อะไรบ้างสวดเพื่ออะไรความเป็นมาอยู่ในคัมภีร์นี้หมดแล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ค่ะ
มีประโยชน์มากๆค่ะ
ใช่นะคะ
ทิ้งท้ายกันด้วยวันนี้ดีกว่าเราก็ยังไม่ขาดหายไปไหนนะสำหรับคำคมของเราค่ะหลังจากได้ความรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็จิตใจไปแล้วนะก็ทิ้งท้ายกันกับคำคมของเราค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากกันไว้ที่ว่าครูใหญ่100คนเทียบไม่ได้กับพ่อเพียงคนเดียว
อืม
นะพ่อเรายิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ ใช่เพราะว่าอาทิตย์นี้ยังอยู่กลิ่นอายของวันพ่อ
ค่ะ ใช่วันพ่ออยู่
ว่าจะเป็นพ่อของทุกๆคนแต่ละคนเองหรือว่าพ่อหลวงของเรา
ค่ะ พ่อหลวงของเราใช
ใช่ซึ่ง่จริงๆแล้วเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้คือเน้นถึง
อืม ค่ะ
การที่แบบว่าเรื่องของความสงบ
ใช
ของบ้านเมืองนะคะแล้วก็
่ ทำเพื่อพระเจ้าแผ่นดินของเราด้วยค่ะ
ถูกต้องนะคะด้วยบทสวดนี้คุณก็เป็นอีกแรงหนึ่งและอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยได้
อืม อาใช่แล้ว
นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้าร่วมงานการสวดนะคะก็ติดต่อไปที่เบอร์ของผู้พันอุตสาหกรได้เลยนะคะที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะเอาละค่ะท้ายนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วเนาะโอ้ยไม่อยากให้หมดเวลาอยากจะคุยเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อ
อืม ค่ะ อืมใช่แล้ว ค่ะ อืมดูรวดเร็วนะวันนี้ <laughs>
นะ นะคะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าของเรานะคะจาก Eco Flower Indie Pangberry และ I Am Pie ค่ะ
ค่ะเช่นเคยกับเครื่องสำอาง BSC แต่งหน้าโดยคุณประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะ
<laughs> ติดกัน
ทะเลาะอะไรกับประกบมาเลย
อา
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆอัดแน่น1ชั่วโมงเต็มแน่นอนนะคะสาระต่างๆวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
11 นาฬิกาทางช่องบางกอกชาแนลพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดยร้านอาหารมาดามสเต็กเฮาส์